สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็น Acer Nitro 5 นะครับรุ่นนี้ นะ
ที่โทรมาตอน
มาซ่อมในอาการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับ ก็ลองแกะบอร์ดดูแล้วก็เจอ ร่องรอยการช็อตมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมี MOSFET ช็อตแล้วก็มีตัว C ที่มันช็อตแล้วก็ไหม้ลง layer ไปเลยนะครับ ในอาการนี้ก็ สามารถแก้ไขได้นะครับ ไม่ต้องทำการเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดใหม่นะครับ เราทำการซ่อมตัวเมนบอร์ดเดิมนะครับ เมนบอร์ดเดิมมันยังสามารถซ่อมได้อยู่นะครับ แค่เราต้องแก้ในส่วนของตัวที่ช็อตนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ นี่หลังจากที่แก้ช็อตได้แล้วนะครับ เครื่องก็กลับมาชาร์จเข้านะครับ มีสัญลักษณ์ชาร์จแบบนี้เลยนะครับ ชาร์จเข้าเปิดติด ปกติเลยนะครับ สำหรับเคสนี้ก็ ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมนะครับ ในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องในอาการเปิดไม่ติดรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถส่งเข้ามาซ่อมได้เหมือนกันนะครับ ทางร้านมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ
ซื้อไปก่อนใช้ไปก่อน